เอ๊ะหันหน้าทางนี้ เอ๊ ไหนอะธรรมดา
เนี่ยไม่มาเลย
มีกินได้หมดแล้ว
สมเสร็จครับโอ้โหตอนนี้นักท่องเที่ยวไต้หวันครับ กำลังให้อาหาร สมเสร็จอยู่ครับ
บอกมันบอกมันจะกินก้านและเอ็มก็เลยปล่อยให้มันถ่าย
แงบแงบขอบคุณมากครับพี่ออมโอ้โห นักท่องเที่ยวไต้หวันนี่ใจดีจริงๆเลยครับขอชิ้นครับพี่ครับขอชิ้นกับแงบแงบ แงบแงบแงบอร่อยจริงๆแงบแงบนักท่องเที่ยวไต้หวันนี่อ้วนไปหน่อยนะครับลดความอ้วนสักหน่อยก็ดีนะครับ อย่าอ้วนเหมือนผมนะครับไม่ดีนะครับ แงบแงบอุ้ยมาอีกแล้วโอ้นักท่องเที่ยวฮ่องกงคนนี้โอ้โหใจบุญสุนทานขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับคุณป้าครับ แงบแงบแงบ แงบแงบแงบโอ้ไม่อีกไหมครับมีอีกโอ้ไม่อีกขอครับมีอีกขอขอหมดเลยขอหมดเลยของชอบครับ โอ้ยลูกเล็กเด็กแดงร้องเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับผมไม่น่าผมไม่น่ากลัวผมไม่กัดครับไม่ต้องกลัวครับ อ๋อผมน้องช้างนี่เองครับผมชื่อสมเสร็จครับ หมดแล้วครับแค่นี้ก่อนเลยครับ